ซึ่งถ้าจะดูเรื่องราวของลุงพลจริงๆนะครับนี่นะ กลายเป็นเซเลบในปัจจุบันนี้เป็นมาอย่างไรบ้างอันนี้ก็ต้องเล่าเติมนะครับข้อมูลที่คุณเลยาแถลงไปนะครับที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
ได้แถลงประเด็นสำคัญก็คือว่าหลักฐานนั้นทำทางด้านสำนวนสืบสวนสอบสวนครบถ้วน หลักนิติวิทยาศาสตร์ผู้คนอะไรก็แล้วแต่นะครับมากมายแต่ท่านพูดอันหนึ่งก็คือว่า เป็นเรื่องประหลาดในสังคมไทยครับ
ทำไมคะ
เพราะว่ามันมีประหลาดหลายอย่างเนื่องจากว่าคนนั้นสนใจมาติดตามคดีนี้เยอะ แล้วมีการสืบสวนสอบสวนกันบนโลกโซเชียล ทำให้เป็นเรื่องที่ยากแล้วก็เป็นเรื่องที่บอกว่าท่านก็ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนในชีวิตเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับคำถามในสังคมนะครับที่เกิดขึ้นต่อไป แต่เนื่องจากว่าลุงพลเมื่อก่อนนะครับกลายเป็นบุคคลธรรมดาชาวไร่ชาวนาธรรมดาแต่กลายเป็นเซเลบ แล้วก็กลายเป็นผู้ตกเป็นผู้ต้องหา ฆ่าน้องชมพู่อยู่ปัจจุบันนี้นี่เป็นภาพในอดีตครับว่าลุงพลนั้น
ค่ะ โอ้ยพี่อูปิริยะ
โอ้โหนะครับโด่งดังมาก
คุณจินตรา ค่ะ
เนี่ยนะเพราะว่าไปร่วมร้องเพลงเตาง้อยแสดงมิวสิกวิดีโอ กับนักร้องขวัญใจของคนทั้งประเทศจินตราภูลลาภครับ ออกคอนเสิร์ตโชว์ตัวตามจังหวัดต่างๆบ่อยครั้งครับมีคนแต่งเพลงให้ด้วยซ้ำไป ไม่ใช่เฉพาะวงการบันเทิงครับนี่นะโอ้ยรายการทีวีต่างๆนะครับนี่เนี่ยไปกันหมดครับ นี่นะตั้งแต่ถูกตั้งข้อกล่าวหาแล้วครับว่าลุงพลเนี่ย โดยคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับบอกว่าตั้งข้อสังเกตนะครับว่านี่แหละครับเป็นคนที่ลงมือฆ่าลูกสาวตนเองไม่ใช่ใครที่ไหนคือลุงพลนี้เอง
อืม
สื่อหลายช่องครับ บางช่องนั้นไปปักหลักรายงานสดในพื้นที่บ้านกกอก ใช้เวลารายงานสดหน้าจอไม่ต่ำกว่าสามสิบนาทีหรือสี่สิบห้านาทีทุกวันเป็นเวลาปีกว่ามาแล้วครับก็ทำให้กระแสนั้นจุดติดครับ หลังจากนั้นยูทูบเบอร์ก็เดินทางไปลงพื้นที่บ้านกกอกไปรายงานข่าวทุกวิถีก้าวลุงพลจะใส่เสื้ออะไร จะกินข้าวกับอะไรจะเข้าห้องน้ำแบบไหน
อืม
จะอยู่อย่างไรกลายเป็นที่น่าสนใจหลายคนเสพไปละ
อุ้ย
ลุงพลกลายเป็นคนน่าสงสาร นะครับหน้าตาไม่เป็นแบบนี้เมื่อก่อนนี้ยิ่งหล่อกว่านี้ว่างั้นนะครับเอาภาพมาแชร์กันก็ทำให้เกิดความสงสารมีการหลั่งไหลโอนเงินโอนทองเข้าไปช่วยเหลือ
อ๋อ ไปสร้างพญานาค
ไปสร้างพญานาคแล้วก็มีเงินไปทำธุรกิจด้วยตามมาว่าอย่างนั้นครับโอ้โหคนขอลายเซ็นแล้วกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หมู่บ้านกกอกกลายทำให้ลุงพลแล้วก็ป้าแตนนั้นมีแฟนคลับครับ หลังจากนั้นหมอปลามือปราบวิญญาณในรายการทีวีชื่อดังเข้าบ้านกกอกครับให้กำลังใจลุงพลมั่นใจว่าลุงพลเนี่ย เป็นคนบริสุทธิ์ครับไม่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่ก่อนที่หมอปลาจะกลับมานะครับเพราะว่าบอกว่าโอ้นะครับมีปัญหากันกับลุงพลว่างั้นนะ แล้วก็ผู้จัดการดาราชื่อดังคนหนึ่งชื่อว่าอุบวิริยะพงษ์อาจหารครับประกาศว่าจะสร้างคดีน้องชมพู่นี่เป็นหนังเลยครับกกอดไปอย่างนั้นนะกกกอดกอดก็คือกอดนี่นะ กอดที่วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาในที่สุดแล้วนะครับก็บอกว่าลุงพลนะครับเป็นคนที่บอกว่าไม่ค่อยซื่อสัตย์กับตนเองเอากล้องไปติดในรถยนต์ตนเองบ้างนะครับทำให้เกิดมีปัญหาสุดท้ายก็ถอนตัวออกไป
อา
ไม่หยุดเท่านี้ครับลุงพลนั้นกลายเป็นคนดังชั่วไม่กี่วันเท่านั้นเองครับเพราะว่างานพรีเซนเตอร์ต่างๆตามมาครับนี่ขายอาหารเสริมสถาบันเสริมความงามคอนโดมิเนียมเป็นพรีเซนเตอร์โอ้ยแต่งตัวหล่อครับแบบนี้ที่เห็นภาพนี่นะ
อืม
บูงานบันเทิงตามมาแต่สุดท้ายนะครับกระแสข่าวมันเข้มงวดขึ้นมาโอ้ขึ้นโรงขึ้นศาลไปเยอะครับกระทบกระทั่งกับทางผู้สื่อข่าวก็หลายรอบนะครับนี่ผู้สื่อข่าวอมรินทร์เนี่ยใช้มือทุบไปนี่ครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่ลุงพลอยู่บ้านในพื้นที่แล้วก็ทางที่เจ้าที่ป่าไม้ก็มาแจ้งข้อกล่าวหาลุงพลนั้นไปบุกรุกพื้นที่สาธารณะนี่กำลังภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นนี่นะไปทุบหลังนักข่าวอมรินทร์แล้วก็ไปแย่งไมค์มาด้วยผลักออกไปด้วย
อุ๊ย
ไม่พอใจนะครับว่าข่าวสารที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะสื่อ ผมก็อยู่ดีๆของผมแต่สื่อสารมวลชนมาเกาะติดทำให้คุณภาพชีวิตผมเสีย
อืม
แล้วก็ยูทูบเบอร์ก็ไปอยู่ในพื้นที่ต่างๆนานาเยอะไปหมดเลยแล้วก็ยูทูบเบอร์ก็ทำมาหากินลุงพลทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นข่าวเอาไปขายเอาไปโน่นไปนี่ในสุดท้ายลุงพลก็เลยกลายเป็นทั้งพระเอกแล้วก็ผู้ที่ต้องสงสัยลุงพลนั้นโดนสามข้อหาครับเป็นภาพเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ว่าไปสร้างพญานาคอยู่ในพื้นที่ได้อย่างไรแล้วก็ไปครอบครองไม้ป่าสงวนแห่งชาติอีกด้วยนี่นะนี่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งก็ได้ถูกจับกับลุงพลไปด้วยนะครับเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานี้ชื่อนายอ๋อนายอ๋อครับ
ค่ะ อืม เพราะว่าไปขัดขวางเขา ค่ะ
สถานที่ตรงนี้ที่เห็นพญานาคอยู่ก็คือว่าหยุดสร้างไว้ก่อนครับเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ แต่ท่านผู้ชมถามกันละกันนะครับว่านี่นะดูพญานาคใหญ่โตขนาดนี้
อืม
นายกนายขอหรือนายชัยพลจะสร้างได้หรือครับสร้างไม่ได้มันต้องมีเงินมีทองมันต้องมีความเชื่อเพราะฉะนั้นนี่ครับลุงพลกลายเป็นกระแสที่บอใหญ่โตในประเทศเพราะว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารจากสื่อสารมวลชนในที่สุดแล้ววันนี้กระบวนการยุติธรรมก็เริ่มมาถึงนะครับนี่นะขั้นต้นแล้วครับที่จะต้องมีการส่งพนักงานอัยการหลังจากนั้นก็สู่เข้ากระบวนการยุติธรรมนั่นก็คือว่าผู้พิพากษาจะเป็นอย่างไร รอตามต่อนะครับผู้บัญชาการแห่งชาติก็บอกแล้วนะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เป็นคดีอาชญากรรมธรรมดาธรรมดาครับ
ค่ะ
แต่ทำไมต้องกลายเป็นเรื่องของคนไทยทั้งประเทศ สนใจเพราะอะไรครับเพราะว่ากระแสครับนี่นะพอเป็นกระแสไปปั๊บนะครับเขาทำให้คนติดไปเลยแล้วก็ดูไปเลยเกิดความสงสารไปเลย
เพราะอะไรคะ? อ้อ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับบอกว่านี่นะ ถ้าสมมติว่าไม่ได้ติดตามคดีนี้หรือหยุดเสพข่าวนี้สองอาทิตย์นั้น จิตใจจะดีครับไม่ต้องดูนี่นะ
อืม
นี่ขอประทานโทษนะครับก็ขออนุญาตว่าเอาเรื่องข้อเท็จจริงมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
แต่อยากจะฟังอยากจะสะท้อนบทบาทของสื่อเพราะว่าสื่อนั้นถูกมองครับ ตอนนี้โลกโซเชียลกำลังออกมาตั้งคำถามว่าสื่อสารมวลชน จะรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้แบบไหน
อืม
นี่เป็นสิ่งที่ตั้งคำถามครับ
ค่ะ
เรตติ้งอย่างเดียวไม่ได้สนใจแล้วครับนี่นะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตว่าเราขอทำหน้าที่เฉพาะรายงานข่าวสาร
อืม ค่ะ
เรื่องการรายงานข่าวเป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามว่า แต่ละช่องหรือแต่ละรายการนั้น ระหว่างสาระ กับเรื่องข้อเท็จจริงกับเรื่องของความเชื่อจะเป็นแบบไหนก็ประมาณนี้ครับ
เพราะว่าในฐานะที่คุณสุวิทย์เป็นอาจารย์นะไปสอนหลายมหาวิทยาลัยและเป็นนักสื่อสารมวลชนมาทั้งชีวิต
อืม ครับ
สั้นๆเลยคุณสุวิทย์วิเคราะห์เหตุการณ์ปรากฏการณ์นี้ยังไงอะคะ
ครับ โอ้ ครับนี่นะไม่น่าเชื่อครับว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นในประเทศไทยครับสื่อสารมวลชนทั้งโลกที่ประเทศพัฒนาแล้วมาอยู่ในประเทศไทยเห็นประเทศไทยนำเสนอข่าวแบบนี้งงครับไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้อย่างไรครับนี่นะจากข่าวธรรมดาสร้างกระแสทนทำให้คนเป็นแบบนี้
อืม
แล้วคุณภาพชีวิตการศึกษาของคนไทยจะเป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่าข่าวแบบนี้ธรรมดาปักหลักรายงานข่าวเป็นปีเป็นชาติรายงานข่าวให้ความสำคัญอาคารรัฐสภามีการประชุมพรบงบประมาณอยู่หลบไปครับโควิดใหญ่โตหลบไปครับอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องสาระ หลบไปแต่เป็นเรื่องของนอนสาระคือไม่มีสาระ
อืม
กลายเป็นสิ่งที่ว่า บริโภคอันดับหนึ่งนะครับสื่อสารมวลชนเขาบอกว่าก็ไม่ได้สนใจ กระแสอย่างเดียวดราม่าอย่างเดียวคนดูเรตติ้งสูงรายได้เข้า ก็คิดอย่างนั้น วันนี้โลกโซเชียลก็เลยบอกว่า สื่อสารมวลชนจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เสนออย่างไรอันนี้
อืม
พวกกับผมนะครับในฐานะเป็นคนทำหน้าที่สื่อสารมวลชนก็เนี่ยเราก็ นำเสนอเนื้อหารายการเฉพาะประเด็นเฉพาะเหตุการณ์แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ก็ขออนุญาตว่าเชิงรายงานสดข้อมูลแล้วก็ขออนุญาตวิเคราะห์ในส่วนตัวของตนเองว่า
ค่ะ
นะก็อยู่ที่ผู้ที่ดูแลสื่อสารมวลชนด้วยนะครับจะหาทางพูดคุยกันว่า หยุดสร้างข่าวประเภทนี้สร้างสาระสร้างสังคมอุดมปัญญาสร้างความถูกต้องสร้างข้อเท็จจริงสร้างวิทยาศาสตร์สร้างเทคโนโลยีสร้างการกีฬาสร้างการศึกษาสร้างธุรกิจช่วยกันดีไหมไม่มีการ ฆ่ากันเลือดแบบนี้
อืม
อืม
ก็ดีค่ะคุณสุวิทย์
ต่างประเทศไม่มีครับข่าวแบบนี้ครับอืม
ค่ะคุณสุวิทย์พูดถูกนะคะอ่ะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง